รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยแอร์เอเชีย มิสทีน
เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการตรวจวิเคราะห์ผิวหน้านะคะ ค่ะเดี๋ยวให้คุณใหม่เข้าเครื่องตรวจสภาพผิวเลยค่ะ
หมอบอกดูแล้วทำท่าหนักใจแล้วก็บอกข้างหน้าค่ะ
นางคงปลื้มปริ่มอะนะกับการที่นางได้ทำความสวยให้กับบนใบหน้าของนาง สามีเธออะสะกิดทั้งวัน
สวยไหมคะ
สวยจ้าสวย
วันนี้จะมากันที่อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เป็นชีวิตจิตใจของคุณผู้หญิงเลยทีเดียว นั่นก็คือการแต่งหน้านั่นเอง
วันนี้เราก็จะมาแปลงโฉมกันนะคะ ให้ผู้เข้าประกวดคุณหนูเนรมิตของเรา
ถูกค่ะ
นะคะ คุณหนูแหวนแหวนค่ะ
ค่ะคุณแม่
แต่ว่า คุณแม่คนเดียวนะคะ คงจะสอนไม่ไหว
โอ้โห
วันนี้คุณแม่มีกูรูค่ะ
โอ้ไฮโซที่สุด
เป็น makeup artist ชื่อดังนะคะ อยู่ข้างๆเราเนี่ยค่ะ พี่มอสนะคะพัคนัท
คุณมอ
ค่ะ
ภูลสวัสดิ์ค่
ส
ค่ะ
ะ
แบบว่าแหวนก็ต้องขอฝากน้องๆทุกคนให้กับพี่มอสนะคะ คอยดูแลแล้วก็ train แล้วส่วนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวแหวนคุณแม่จะไปถ่ายรูปเล่นกันก่อน เพราะวันนี้เราก็แต่งตัวกันเบาๆทั้งคู่เลยฝากด้วยนะคะโชคดีนะคะน้องๆ
การแต่งหน้านี่สำคัญ บางคนหน้าสวยแต่ผิวไม่ดี มันก็ต้องมีการปรับผิวให้สวยขึ้น แล้วก็บางคนรูปหน้าไม่สวยก็ต้องปรับให้มันรูปหน้ามันสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างบางทีคิ้วตาปาก มาว่ามันเป็นองค์รวมทุกอย่างที่มัน ที่มันผสมผสานกันแล้วให้มันลงตัวไม่มากไปไม่น้อยไป อันนี้คือหลักของการแต่งหน้า บี บี เนี่ยเคล็ดลับของการการลง บี บี ปกติคนจะลงแค่เป็นรองพื้นใช่ไหมคะ การลง บี บี คือต้องนวด นี่มันก็จะเป็นเหมือนกึ่ง moisture ต่อไปก็จะเป็นตัวรองพื้น ดูกระจกแล้วเราก็ลง ห้า จุด
วันนี้ก็ดีใจนะคะที่น้องๆของรายการ WOW WHANWHAN ได้มาทำเวิร์กช็อปกันที่นี่นะคะ เรามีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าผู้หญิงสวยได้ด้วยการแต่งค่ะ
วนเข้าไป วนเข้าไป อันนี้ต้อง อันนี้ต้องตื่น ทำงานแปดโมงต้องตื่นตีสี่มานั่ง มานั่งแต่งหน้าก่อน มันก็จะแทนคอนซีลเลอร์ได้ รองพื้น อ่า แล้วก็ใต้ตาค่ะ เราใช้ตัวรองพื้นตัวนี้ได้เลยค่ะ ลืมตามองบนค่ะ อ่ะ ปึ๊บ เนี่ยปะ อ่ะ แล้วคุณก็ค่อยๆแตะไปเลยค่ะอ่ะ คือตอนนี้ปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวขอมาคนนี้ก่อนเลยนะคะ อ่ะ เขาเป็นคนรูปหน้ากลม เป็นคนรูปหน้ากลมใช่ไหมคะ รูปหน้ากลมเนี่ย เอ่อ ถ้าอย่างไปงานหรือถ่ายรูป เนี่ย ถ้าอย่างเป็นคนรูปหน้า รูปหน้าที่กลมใช่ไหมคะ สมมติ อ่ะ เราไปงานถ่ายรูปนะ วันนี้จะไปลง Instagram นิดนึงนะคะ อ่ะ เฉดหน้านะคะ การเฉดหน้าเนี่ยคือตั้งแต่ปลายหูถึงปลายจมูก อันนี้คือลายเส้นที่จะต้องทำ แต่ถ้าปัดลงโหนกก็จะสูง แต่ถ้าปัดขึ้นมากแก้มก็จะห้อย อ่ะ ปัดตรงนี้นะคะ
Jungle.
เนี่ย เนี่ยหนูก็พยายามเนี่ยเก็บปิดร่องรอยของหนู เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ยให้มัน
Audio Jungle.
ถ้าเกิดเรารู้จักการแต่งหน้าที่ถูกวิธี รู้จักรูปหน้าเรา รู้จักสีผิวของเรา และเลือกใช้เครื่องสำอางที่ที่ถูกวิธีนะคะ แล้วก็ถูกตรงกับสีผิวเราเนี่ยนะคะ มันจะช่วยเราได้มากเลย แล้ววิธีการเลือกใช้เครื่องสำอางนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเลือกของที่ราคาสูงหรือแบรนด์เนม เคาน์เตอร์แบรนด์เสมอไป เราเลือกใช้ที่มีคุณภาพค่ะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ดีที่สุด สวยอย่างชาญฉลาดค่ะ
ต่อไปเป็นการแต่งตาละ หมอจะเอาสีแค่เบสสามสีคือสีนี้ แค่นี้หรือสองสีก็เป็นน้ำตาลอ่อนกับน้ำตาลเข้มแค่นั้นเอง
Audio Jungle.
ติดขนตาปลอม
ค่ะ
ตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่างแต่เคยมีปัญหาไหมคะว่าติดขนตาถ้าเป็นติดทั้งแผงเนี่ยถ้าไปเจอแกนไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ติดหางตาได้แล้วอู้ตายแล้วหัวตากระเดิดอ่ะกดหัวตาอีกหางตากระเด้งอีก
ตากระเดิดกระเด้งใช่
ทั้งวันสามทุ่มก็ไม่ติด
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันคิดมาแล้วคือตัดเป็นสามท่อนสามท่อนเริ่มจากไหนเริ่มจากหางตาก่อนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เปิ้ลเป็นคนรูปหน้าอิ่ม คนนี้ก็คือถ้าพูดจริงๆตามหลักแล้วคนนี้จะเป็นคนที่มีปัญหาน้อยน้อยมากคือเขาแค่อ้วนคิ้วก็อาจจะกันนิดนึงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย พอลล่าเนี่ยเป็นคนที่หน้าสวยรูปโครงหน้าสวยตากระบอกตาสวยแต่น้องเขาจะมีโหนกแล้วก็ผิวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือเป็นสิวอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นสิวจะแต่งหน้ายาก อ่าน้องต่าย perfect นะจริงๆแล้วน้องต่ายเนี่ยเป็นคนที่โอเคมากเลยถ้าถือว่าเป็นคนที่ทำศัลยกรรมน้อยสุดถ้าถ้าในความคิดมอสอะคือแค่เรื่องตาอย่างเดียวอ่าอย่างน้องแพรวเนี่ยคนนี้จะปัญหามอสคิดว่าจะหนักหนักมากแต่คือในส่วนที่หนักแล้วเนี่ยปุ๊บ มอสก็ไม่อยากให้ไปแก้มากเพราะถ้าแก้แก้มากไปกับการ makeup เนี่ยคือมันจะเป็นการแต่งเอฟเฟกต์รูปหน้าเขาจะไม่ดีเราก็เลยว่าถ้าแผลเป็นเยอะไปแล้วก็กลบให้มันให้มันเนียนหรือแต่งให้มันดูโอเค แล้วก็น้องน้องใหม่จริงๆแล้วอะตาตกเป็นอะไรที่สวยนะถ้าแต่งหน้าดีๆแล้วเนี่ยขอโทษนะคะจะเหมือน ดาราซูเปอร์สตาร์ไทยที่แบบตาตกๆหน่อยแต่พอเขาแต่งขึ้นมาเนี่ยตาไอ้ด้วยความตกของเขาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โศกและสวยและฉ่ำ